ตอนที่สามร้อยหกสิบเจ็ด หยวนชิงหลิงไม่เคยได้ยินพวกนางสองพี่น้องพูดถึงเรื่องนี้มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยิน นางรู้สึกอิจฉา ปล่อยวางทุกสิ่งไปผจญภัยในดินแดนอันกว้างใหญ่ต้องใช้ความกล้าอย่างมาก เจ้ากล้าหาญมาก จริงหรือ หยวนหยงอี้ดีใจมาก ที่จริงพวกท่านย่าไม่ค่อยจะเห็นด้วยนัก เป็นข้าเองที่ยืนหยัด มีคำพูดของพี่หยวนคำนี้ ข้าก็มีความเชื่อมั่นแน่วแน่แล้ว ไปเถอะ ฉวยโอกาสตอนอายุยังน้อย ออกไปดูภายนอกให้มากเป็นเรื่องดี หยวนชิงหลิงเอ่ยให้กำลังใจ หยวนชิงหลิงมั่นใจในการตัดสินใจที่จะออกไปทันที เพื่อกำลังใจที่ได้จากบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจ หยวนชิงหลิงย่อมไม่รู้ว่ากำลังใจที่ให้ไปนั้น อาจถูกฉีอ๋องทำการแอบสาปแช่งลับหลัง รถม้าเดินทางไปยังสำนักนางชีหมิงเย่ อากาศหนาวเย็น บนถนนมีคนเดินอยู่ไม่กี่คน ลมพัดเอาใบไม้ปลิวว่อนไปทั่วทั้งถนน ธงของร้านเหล้าปลิวสะบัด มีขบวนขนสิ่งของที่มีคนคุ้มกันเดินผ่าน หยวนชิงหลิงเลิกผ้าม่านขึ้นมองออกไป รู้สึกมีบรรยากาศแบบจอมยุทธมาก สำนักนางชีหมิงเย่อยู่นอกเมือง ต้องออกจากประตูเมือง บ้านเมืองร่มเย็นสงบสุข ออกจากประตูเมืองก็ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอะไร ออกไปได้ทันที ใต้เท้าถังถูกลมพัดจนคิ้วมีน้ำค้างขาวเกาะเต็มไปหมด อาซี่ยื่นหน้าออกไปดูชั่วครู่ พูดขึ้นยิ้มยิ้ม ถังหยางยิ้มอย่างแจ่มใส ไม่เป็นไร อย่างนี้จึงจะยิ่งมีเสน่ห์ ทุกคนต่างหัวเราะขึ้นมา สำนักนางชีหมิงเย่ตั้งอยู่บนทางคดเคี้ยวที่ขึ้นไปจากศาลาที่พักระหว่างทาง หลังจากรถม้าหยุดลง ต้องเดินขึ้นเขาไปอีกระยะหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ไกลมาก ใช้เวลาเดินประมาณหนึ่งก้านธูปก็ถึงแล้ว หยวนชิงหลิงเดินลำบากอยู่บ้างเล็กน้อย เพราะท้องเริ่มโตแล้ว นางจำเป็นต้องใช้สองมือเท้าที่เอวเอาไว้จึงจะเดินได้ โชคดีที่ยังมีหมันเอ๋อกับอาซี่คอยประคอง จึงทำให้นางไม่ต้องลำบากมากนัก ที่สุดก็มาถึงสำนักนางชีหมิงเย่ เพิ่งจะก้าวผ่านประตูสำนักนางชี ก็ได้ยินเสียงร้องตกใจส่งมาจากข้างใน ฟังแล้วเหมือนวุ่นวายเป็นอย่างยิ่ง อาซี่กับหมันเอ๋อรีบคุ้มครองหยวนชิงหลิงทันที สวีอีกับทางหยางรีบวิ่งเข้ามา มีสาวน้อยคนหนึ่งสวมชุดสีเขียวเหมือนบ่าวไพร่วิ่งออกมา ใบหน้าตื่นตระหนกซีดขาว ถังหยางขวางเอาไว้ถามว่า เกิดอะไรขึ้น ข้างในเกิดเรื่องอะไร สาวใช้คนนั้นพูดอย่างตื่นเต้นว่า เมื่อครู่มีโจรคนหนึ่งหลบอยู่หลังพระพุทธรูป กระโดดออกมาอย่างกระทันหัน ทำให้ผู้หญิงผู้เฒ่าของข้าตกใจจนเลิกกำเริบ ข้าต้องรีบไปตามท่านหมอมา ทางหยางได้ยินดังนี้ ก็รีบหันไปมองหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงหมุนตัว หยิบเอากล่องยาออกมา เดินเข้าไปดึงตัวสาวใช้คนนั้นเอาไว้ ผู้หญิงผู้เฒ่าของเจ้าเป็นโรคอะไร รีบพาข้าไป ข้าเป็นหมอ สาวใช้รู้สึกดีใจมาก พาหยวนชิงหลิงเข้าเดินไปข้างในพลางพูดว่า ผู้หญิงผู้เฒ่าของข้ามีโรคหัวใจ ทำให้ตกใจไม่ได้ ตอนนี้รู้สึกจุกอยู่ที่อก เกือบจะเป็นลมตายไปแล้ว โรคหัวใจกำเริบ หยวนชิงหลิงรีบเดินเข้าไปข้างใน เดินเร็วไปหน่อย ทำให้เท้าเกิดสะดุด เกือบจะล้มขมำ โชคดีที่มันเอ๋ออยู่ข้างๆคอยประคองเอาไว้ได้ เมื่อเข้าไปถึงข้างในแล้ว เห็นเพียงโถงกลางในสำนักนางชี มีผู้หญิงเฒ่าท่านหนึ่งที่สวมชุดสีดำลายปักดอกไม้วงกลมนั่งอยู่กับพื้น มีคนหลายคนล้อมรอบอยู่รอบตัว ทั้งกดจุดเหลินจง ทั้งนวดขมับ ผู้หญิงผู้เฒ่าคนนั้นริมฝีปากเป็นสีม่วงคล้ำ สองตาปิดสนิทเป็นลมไปแล้วจริงๆ หนึ่งในนั้นมีแม่ชีคนหนึ่งยกแก้วที่มีอะไรไม่รู้เข้ามา เร็วเข้า ให้ผู้หญิงผู้เฒ่าดื่มน้ำยันเทพ พอจะช่วยชีวิตเอาไว้ได้ ไม่ไหวแล้ว ไม่หายใจแล้ว มีสาวใช้คนหนึ่งร้องไห้ออกมา หยวนชิงหลิงตะคอกเสียงดัง รีบถอยออกไปให้หมด อย่ามุงนาง อาซี่กับมันเอ๋อรีบเดินเข้าไป ลากคนทั้งหมดออกไป หยวนชิงหลิงคุกเข่าลงกับพื้นอย่างยากลำบาก ด้วยการเอามือค้ำที่เอวเอาไว้ พบว่าการหายใจการเต้นของหัวใจ และชีพจรไม่มีแล้ว นางรีบขึ้นคร่อมร่างของผู้หญิงผู้เฒ่าทันที เงยหน้าขึ้นสั่งการหมันเอ๋อกับอาซี่ ไปเอาเบาะนุ่มๆมา รองที่ไหล่ของนางเอาไว้ เร็ว อาซี่นิ่งอึ้งไปชั่วครู่ พระชายาไร้ลมหายใจแล้ว หยวนชิงหลิงตะคอกเสียงดุ เร็ว อาซี่รีบไปเอาเบาะรองที่อยู่ข้างๆ มารองที่ไหล่ของผู้หญิงผู้เฒ่าทันที จากนั้นก็นั่งลงข้างๆ อย่างทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลืออย่างไร หยวนชิงหลิงพูดว่า ประคองคอของนางเอาไว้ ให้หัวของนางยกสูงขึ้น อาซีทำตามที่หยวนชิงหลิงสั่งการ ยื่นมือออกไปประคองที่คอของผู้หญิงผู้เฒ่า บังคับให้หัวของนางยกสูงขึ้นมา เพื่อให้หายใจได้สะดวกขึ้น หยวนชิงหลิงเริ่มทำการกระตุ้นหัวใจ สองมือทับไว้บนหน้าอก ทำการกดทับลงไป จากนั้นก็ทำการผายปอด คนที่อยู่รอบๆร้องขึ้นอย่างตกใจ อย่าเสียมารยาทเช่นนี้ รีบปล่อยผู้หญิงผู้เฒ่าเถอะ และมีคนกำลังร้องไห้ มีคนร้องตะโกน มีแม่ชีวิ่งเข้ามาบอกว่า โจรได้หนีหายไปแล้ว ที่เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายเป็นอย่างยิ่ง มีเสียงโหวกเวกดังต่อเนื่องไม่หยุด ถังหยางตะคอกเสียงดังหนึ่งเสียง หุบปากให้หมดทุกคน อยากให้ผู้หญิงผู้เฒ่ามีชีวิตอยู่ก็หุบปาก อย่ารบกวนท่านหมอที่กำลังช่วยชีวิตคน ถังหยางใช้เสียงวางอำนาจ พอเสียงขู่ดังขึ้น ทุกคนต่างก็หุบปากเงียบทันที หยวนจิงหลิงเห็นว่าไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองจึงพูดกับถังหยางว่า ใต้เท้าถัง ท่านมานี่ ทำท่าทางเหมือนข้าเมื่อครู่อย่าหยุด ดูเอาไว้ ฝ่ามือกดอยู่ระหว่างกระดูกช่วงหน้าอก อีกมือก็ใช้แรงกดลงไป แรงต้องพอดี ต้องสม่ำเสมอเท่ากัน มั่นคง และอย่างเร่งอย่าเร็วเกินไป ทางหยางรับคำสั่งทันที และเมื่อครู่ก็คอยจ้องมองท่าทางที่หยวนชิงหลิงทำอยู่ตลอด ก็พอจะทราบอยู่บ้าง เขานั่งลงรับช่วงต่อจากหยวนชิงหลิง ในการทำการกระตุ้นหัวใจ หยวนชิงหลิงเปิดกล่องยาออก หยิบเอายาอะดรีนาลีนออกมา สั่งให้มันเอ๋อเป่าลมใส่ปากของผู้หญิงผู้เฒ่า จากนั้นก็ฉีดยาอะดรีนาลีนให้ผู้หญิงผู้เฒ่า ผู้หญิงผู้เฒ่าอยู่ในภาวะช็อก เพื่อป้องกันไม่ให้สมองได้รับการกระทบกระเทือน นางให้คนออกไปเอาน้ำแข็งจากหิมะมา ปกปิดบริเวณส่วนหัวเอาไว้ คนที่อยู่ตรงนั้นแม้จะไม่รู้จักพวกเขา แต่พอเห็นพวกเขากำลังช่วยคนอย่างสุดกำลัง และไม่มีหนทางอื่น ได้แต่ทำตามที่นางบอก หลังจากเอาน้ำแข็งมาแล้ว ก็ใช้ผ้าห่อแล้วเอาไปวางไว้บนหัวของผู้หญิงผู้เฒ่า หยวนชิงหลิงให้ถังหยางถอยออกไป นางกลับมารับช่วงต่อในการกระตุ้นหัวใจ ตลอดระยะเวลาในการเดินทาง นางใช้พลังงานไปไม่น้อย ตอนนี้ยังต้องมาช่วยชีวิตคนอีก กำลังของนางใกล้จะหมดเต็มที ตอนที่ชีพจรการเต้นของหัวใจกลับคืนสู่ภาวะปกติ นางเองก็เหนื่อยจนนั่งแหมะไปกับพื้น หายใจเข้าออกคำโตๆ อาซี่กับหมันเอ๋อเข้ามาประคองนาง นางโบกมือ เอ่ยด้วยน้ำเสียงใกล้จะลมฟุบแล้ว อย่าแตะข้า ให้ข้าได้พักหายใจก่อน อีกฝั่งหนึ่ง ฮูหยินผู้เฒ่าค่อยๆได้สติตื่นขึ้นมา แต่ว่าก็ยังไม่ฟื้นฟูกลับมาทั้งหมด คนที่อยู่ตรงนั้นเห็นเข้า ต่างก็ตกตะลึงไม่อยากเชื่อ จะเป็นไปได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าไร้ลมหายใจแล้ว ทำไมจึงสามารถมีชีวิตกลับคืนมาได้ เหล่าแม่ชีคุกเข่าลงที่พื้น ไหว้พระพุทธรูป ฮูหยินเฒ่ามีใจศรัทธาแรงกล้า ทำให้พระโพธิสัตว์ซาบซึ้ง พระโพธิสัตว์แสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว หยวนชิงหลิงค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ ยังคงคุกเข่าอยู่ตรงหน้าฮูหยินเฒ่า ค่อยๆตบที่ใบหน้าของฮูหยินเฒ่า ฮูหยินเฒ่าจำได้หรือไม่ว่าตัวเองชื่ออะไร รู้ว่าอยู่ที่ไหนหรือไม่ ยังจำได้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น สายตาของฮูหยินเฒ่ามีแววเหนื่อยๆ ริมฝีปากสั่นอยู่ชั่วครู่ ค่อยๆจ้องมองไปทางหยวนชิงหลิง ข้าคือนางเซิน กำลังไหว้พระอยู่ในสำนักนางชีหมิงเย่ ทันใดนั้น ทันใดนั้น ก็มีโจร นางหมุนสายตาไปมาอย่างยากลำบาก มองคนที่อยู่รอบๆตัว ค่อยรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆ ข้ายังไม่ตายหรือ หยวนชิงหลิงคลายใจได้เปลาะหนึ่ง ท่านไม่เป็นไรแล้ว แต่ว่าท่านต้องพักผ่อนเงียบๆ ถ้าท่านเชื่อใจข้า ข้าจะให้ยาท่านบางส่วน ท่านต้องกินทุกวัน อีกทั้งอย่าลงจากเขา ต้องนอนพักนิ่งๆเท่านั้น ฮูหยินมองหน้านาง เหมือนกำลังลังเลอยู่บ้าง มีแม่นมแก่ผมขาวคนหนึ่งเดินเข้ามา คุกเข่าลงตรงหน้าหยวนชิงหลิงและกล่าวขอบคุณ ขอบพระคุณฮูหยินที่ช่วยชีวิต ขอถามได้หรือไม่ว่าฮูหยินมีนามว่าอะไร รอให้ฮูหยินเฒ่าอาการหายดีแล้ว จะไปแสดงความขอบคุณถึงที่ หยวนชิงหลิงโบกมือ ไม่จำเป็นต้องขอบคุณเรื่องเล็กน้อย ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ข้ามาไหว้พระ เพื่อให้พระท่านคุ้มครองครอบครัวให้สงบสุข ฉะนั้นต่อหน้าพระโพธิสัตว์ ก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยนามข้า พวกเจ้ารีบจัดหาที่พักให้ฮูหยินเฒ่าเถอะ อย่าให้นางนอนอยู่ที่พื้นนานๆ แต่ว่าตอนเคลื่อนย้ายต้องระมัดระวังด้วย แม่ชีรีบไปสั่งการให้คนเตรียมเปหามทันที ได้ยินว่าหยวนชิงหลิงนั้นมาไหว้พระ มีแม่ชีสวมชุดสีเทาคนหนึ่งเดินเข้ามา สองมือพนมขึ้น อมิตาพุทธ สีกา ท่านเป็นพระโพธิสัตว์มาโปรด รีบเข้ามาพักผ่อนข้างในก่อนเถอะ หยวนชิงหลิงต้องการพักผ่อนสักครู่จริงๆ นางเหนื่อยมากแล้ว แม่นมแก่นิ่งอึ้ง เดินไปถามอาซี่ แม่นาง ขอถามหน่อยว่าฮูหยินของเจ้าคือ อาซี่พูดยิ้มยิ้มว่า ฮูหยินบอกว่าไม่ต้องรู้ก็ไม่ต้องถามแล้ว ดูแลฮูหยินเฒ่าของเจ้าดีๆเถอะ แม่นมถอนหายใจพูดว่า ทำดีไม่หวังผล ฮูหยินของพวกเจ้าช่างมีจิตใจเป็นพระโพธิสัตว์จริงๆ แม่ชีแก่คนเมื่อครู่ พาหยวนชิงหลิงเข้าไปข้างในด้วยตนเอง ข้าเป็นคนดูแลสำนักนางชีหมิงเย่ ขอถามฮูหยินว่าตระกูลสามีท่านแซ่อะไร สามีอยู่ในอันดับที่ห้า ท่านแม่ชีเรียกว่าฮูหยินห้าเถอะ หยวนชิงหลิงไม่รู้ถึงจุดประสงค์ที่ไท่ซางหวงให้นางมาที่นี่ ฉะนั้นจึงไม่อยากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เพราะถังหยางกับสวีอีเป็นผู้ชาย สามารถเดินไปมาอยู่ที่โถงใหญ่ด้านนอก แต่ไม่สามารถเข้ามาในห้องรับรองได้ แต่เมื่อมีเรื่องร้ายแรงถึงชีวิตเกิดขึ้น ฉะนั้นจึงให้พวกเขาสองคนช่วยอุ้มฮูหยินเฒ่าขึ้นไปบนเปลยกไปทางด้านหลัง ขณะที่สวีอีกับถังหยางกำลังจะจากไป ทันใดนั้นฮูหยินเฒ่าก็คว้าข้อมือของสวีอีเอาไว้เอ่ยอย่างยากลำบากว่า ข้าขอขอบคุณฮูหยินของพวกเจ้าด้วย ขอให้ทิ้งชื่อแซ่เอาไว้ ข้าจะไปขอบคุณด้วยตัวข้าเอง สวีอีมองไปที่ถังหยาง ถังหยางยิ้มบางๆและเอ่ย ฮูหยินเฒ่า ไม่จำเป็น ฮูหยินของพวกข้าไม่ได้ผูกวาสนากับคนอื่นเป็นครั้งแรก นางไม่หวังผลตอบแทน เพียงแค่ทำหน้าที่ท่านหมออย่างสุดกำลังเท่านั้น แม่นมที่พูดจาเมื่อครู่เดินเข้ามาย่อคำนับ เมื่อครู่เหมือนข้าจะได้ยินแม่นางคนนั้นเรียกว่าพระชายา ไม่ทราบว่าเป็นพระชายาองค์ไหน ถังหยางโบกมือ ฟังผิดแล้ว ไม่มี ไม่ใช่พระชายา ฮูหยินเฒ่าพักรักษาตัวดีๆ ข้ากับสวีอีเป็นบุรุษ ไม่สะดวกจะอยู่ที่นี่ ขอตัวลาก่อน พูดจบ เขาก็ลากตัวสวีอีจากไปทันที ในห้องประตูถูกปิดลง แม่นมก็ถามสาวใช้ชุดเขียวว่า เจ้าพบพวกเขาที่หน้าประตูหรือ ใช่เจ้าค่ะ ข้าน้อยเพิ่งจะวิ่งออกไปถึงประตู ก็เห็นพวกเขากำลังเข้ามา คุณชายเมื่อครู่เห็นข้าตกใจจนรีบร้อนมาก จึงได้ขวางข้าน้อยเอาไว้ และถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่นนั้นเจ้าบอกฐานะที่แท้จริงของฮูหยินเฒ่าออกไปหรือไม่ แม่นมถาม ไม่ทันได้บอกเจ้าค่ะ พอพวกเขาได้ยินว่าฮูหยินเฒ่าโรคกำเริบ ก็ไม่ถามอะไรอีก วิ่งตรงเข้ามาข้างในเลย ฮูหยินที่ตั้งครรภ์คนนั้นร้อนใจมาก เกือบจะหกล้มด้วยซ้ำ แม่นมถอนหายใจ ข้าเองก็สวมชุดธรรมดา พวกนางเองก็คงมองไม่ออกถึงฐานะชาติตระกูล เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ช่วยคนเพื่อหวังผลประโยชน์ พระโพธิสัตว์ทรงแสดงปาฏิหาริย์จริงๆ ในช่วงเวลาคับขัน จึงได้ส่งผู้หญิงท่านนี้มาช่วย สาวใช้ชุดเขียวเอ่ยขึ้นว่า ดูแล้วไม่ได้ทำเพื่อเงินรางวัล พวกนางดูแล้วก็เป็นคนตระกูลร่ำรวย แม่นมเดินเข้าไปรับใช้ฮูหยินเฒ่าถามว่า ฮูหยินเฒ่า ฮูหยินคนนั้นบอกว่ามียา ท่านลองดูสิว่าจะไปขอกับนางมาบ้างดีหรือไม่ หรือว่าท่านจะรอหมอมาก่อน ตอนนี้ข้ายังสบายดี รอก่อนแล้วกัน ฮูหยินเฒ่าหลับตาลง ทันใดนั้นก็ลืมตาขึ้น หากเป็นพระชายา ข้าเคยได้ยินว่าพระชายาฉูนั้นมีวิชาแพทย์ ก่อนหน้านี้เคยเกิดเรื่องที่ซุ้มแจกโจ๊กนอกเมือง คนมากมายเห็นนางเคยลงมือช่วยชีวิตคนเอาไว้ พระชายาฉู แม่นมอึ้ง ใช่แล้ว ฮูหยินเฒ่า พระชายาฉูทรงมีพระครรภ์ ฮูหยินคนเมื่อครู่ก็ตั้งครรภ์เช่นกัน เมื่อครู่ตอนที่เห็นนางคุกเข่าลงเพื่อช่วยท่าน ก็ดูยากลำบากยิ่งนัก คุกเข่า ฮูหยินเฒ่าค่อยๆหันไปมองแม่นม นางคุกเข่าช่วยชีวิตข้าหรือ ก็ไม่ใช่ แต่ก็ไม่รู้เรียกวิธีอะไร ใช้แรงกดทับอยู่บนร่างของท่าน ยังเป่าลมไปที่ปากของท่านด้วย ตอนนั้นท่านไม่หายใจแล้ว หัวใจก็หยุดเต้น ข้าน้อยยังคิดว่า ช่างเป็นปาฏิหาริย์ขององค์พระโพธิสัตว์จริงๆ แม่นมพูดขึ้นมาก็อดไม่ได้ที่จะน้ำตาไหล ในใจยังคงเต้นระทึกยังหวาดกลัวเป็นระลอก ฮูหยินเฒ่าค่อยๆดึงเปลือกตาที่หนักอึ้งขึ้นเหลือบมอง ค่อยๆยื่นมือออกไปจับที่หน้าอก ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าหนึ่งเฮือก ตอนที่ข้าล้มลงไป ก็คิดว่าคงตายไปแล้ว ถ้าหากตายไปจริงๆคงเสียดายมาก มาถึงเมืองหลวงอยู่แล้ว ก็ไม่ได้พบหน้ากันสักครั้ง แม่นมเอ่ยอย่างปลอบโยนว่า ฮูหยินเฒ่าปลดวางใจ ตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไรแล้ว รอให้ท่านหมอมาแล้วออกใบสั่งยาพักฟื้นสักระยะหนึ่ง รอให้ท่านเจ้าพระยาพาคุณชายกับคุณหนูกลับเมืองหลวงแล้ว ท่านก็จะได้อยู่อย่างมีความสุขสักที อืม รอเขากลับมา ต้องให้เขาไปขอบคุณผู้มีพระคุณด้วยตนเอง ฮูหยินเฒ่ารู้สึกเวียนหัว ไม่พูดอะไรอีก หลับตาลง ค่อยๆปรับการหายใจ ทางหยางกับสวีอีเดินออกไปแล้ว ออกไปตรวจสอบเจ้าคนร้ายที่นอกสำนักนางชีหมิงเย่ ดูซิว่าทิ้งร่องรอยหลักฐานอะไรไว้หรือไม่ สวีอีค้นหาได้ค่อนข้างละเอียดมากพูดว่า เจ้าคนต่ำช้ากล้ามาก่อกวนที่สำนักนางชีหมิงเย่ ช่างบังอาจเกินไปแล้ว ถ้าหากข้าค้นเจอตัว จะต้องลากตัวมันไปที่กรมการพระนครเพื่อรับโทษ ทางหยางกลับมีท่าทีสบายใจพูดว่า หาเจอแล้วค่อยว่ากัน แต่เท้าถัง ฮูหยินเฒ่าคนนั้นเป็นใครกันแน่ เห็นท่านดูจะให้ความเคารพนางไม่น้อย สวีอีถามขึ้น ถางหยางยิ้มบางๆ พูด นางอายุมากแล้ว เคารพนางแล้วอย่างไร เคารพคนอาวุโสกว่าไม่ได้หรือ สวีอีพยักหน้า ก็จริง ชั่วครู่เดียวเขาก็พูดขึ้นว่า ไม่รู้ว่าจะมาที่สำนักนางชีหมิงเย่ทำไม คงไม่ใช่เพราะไร้หนทางแล้ว จึงให้พระชายามาไหว้พระขอพรหรอกนะ การไหว้พระครั้งนี้ช่างดีจริงๆ ถังหยางพูดราวกับกำลังขุ่นคิดบางอย่าง ตอนที่มาก็ไม่รู้อย่างแน่ชัดว่าไท่ซางหวงจะทำอะไร แต่ว่าพอพระชายาช่วยชีวิตฮูหยินเฒ่าเอาไว้ เขาก็เข้าใจขึ้นมาในทันที เจ้าโจรนั่นก็คงเป็นฝีมือของไท่ซางหวงที่จัดการให้อยู่ที่นี่ กระโดดออกมาตอนไหนไม่ออก ต้องรอให้พวกเขามาถึงที่แล้วค่อยกระโดดออกมา ทำให้ฮูหยินเฒ่าตกใจ นี่ต้องมีการเตรียมการจัดฉากไว้อย่างดี ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องยังรู้ด้วยว่าฮูหยินเฒ่ามีโรคหัวใจ รู้ว่าต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้โรคกำเริบได้ คนที่เข้าใจได้ดีที่สุด ก็หนีไม่พ้นคนที่มีโรคหัวใจด้วยกัน ไท่ซางหวงก็เป็นโรคหัวใจ อีกอย่าง เขารู้ว่าพระชายามีวิธีการในการรักษาอาการของโรคหัวใจ แน่นอนว่าต้องรักษาอาการของฮูหยินเฒ่าได้แน่ ถังหยางยิ้มยิ้ม ถ้าหากพระชายารู้เข้า เกรงว่าก็คงจะบอกว่าไท่ซางหวงนั้นเป็นจิ้งจอกเฒ่า แต่ว่าขณะเดียวกัน ถังหยางก็รู้สึกสบายใจ เพราะว่าไท่ซางหวงรู้ว่าฮูหยินเฒ่าอยู่ที่นี่ แสดงว่าเขาคอยจับตาดูเรื่องนี้อยู่ตลอด สั่งให้คนคอยจับตาดูการเคลื่อนไหวของตระกูลฮู่อยู่ตลอดอย่างลับๆ เขาไม่ได้นิ่งดูดาย ทางหยางมองออกอย่างทะลุปลุกโปร่ง หยวนชิงหลิงกลับไปพักผ่อนดีๆสักพัก และลองไตร่ตรองดูแล้วก็เข้าใจ ไท่ซางหวงต้องการให้นางช่วยฮูหยินเฒ่าคนนั้น นางเดาว่าฮูหยินเฒ่าคนนี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าพญาเจิ้งเป่ย หรือไม่ ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นมารดาของเจ้าพญาเจิ้งเป่ย จึงได้ถามแม่นมสี่ แม่นมสี่ส่ายหน้าพูดว่า เดิมทีข้าก็ได้แต่รับใช้อยู่ข้างกายไท่ซางหวง บวกกับมารดาของเจ้าพญาเจิ้งเป่ย เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้าน ไม่ไปไหนตลอดมา ข้าไร้วาสนาได้พบเจอ ฉะนั้นจึงไม่รู้ว่าท่านนั้นจะใช่หรือไม่ นางแซ่เซิน อาซี่ใช้ความคิด เหมือนข้าจะเคยได้ยินท่านย่าพูด มารดาของแม่ทัพฮู้คนนั้นก็แซ่เซิน แม่นมสี่เอ่ยยิ้มยิ้มว่า เช่นนั้นก็เป็นไปได้สูง ไท่ซางหวงจัดการให้เช่นนี้เหมาะเจาะยิ่งนัก หยวนชิงหลิงยิ้ม จิ้งจอกเฒ่า แต่ว่านี่มันช่างอันตรายยิ่งนัก เมื่อคิดเช่นนี้ก็ยิ่งรู้สึกผิดในใจต่อฮูหยินเฒ่าท่านนั้นมาก เอายาบางส่วนออกมาให้แม่นมนำไปมอบให้ แม่นมสี่พูดว่า เกรงว่านางคงไม่กินยาที่ให้ไป หยวนชิงหลิงตอบ ไม่เป็นไร บอกกับนางว่าเป็นยาช่วยยามฉุกเฉิน ถ้าหากภายหน้ารู้สึกแน่นหน้าอก ก็อมหนึ่งเม็ดไว้ใต้ลิ้น